มากินข้าวกันครับทุกคน วันนี้ข้าวเช้าจัดแต่เช้าเลย ตำซั่วซั่วแตงนะ ไม่ได้เป็นมะละกอนะ เป็นแตง อุ้ยน้ำลายไหล กินเลยกินเลยกินเลยอรุณี นี่ <coughs> เราได้ไก่ย่างมา มีเกลือนมีตับ มีแหนมย่างเนาะ มีปลาปลาย่าง อืม เดี๋ยวลองนะ อร่อยไหม อืม เออ อืม อืม อร่อยอร่อย ว้าว สุดยอด อันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวเองนะ ซื้อมาจากร้านเลย เป็นร้านลับในตำนาน ย้อนดูในคลิปได้นะ เราเคยไปเปิดร้านเขาแล้ว กินมาเกือบยี่สิบปีอะ อร่อย อืม ปลาดุกย่าง แม่ตักมา <laughs> ส้มตำตอนเช้า ก็ได้อยู่นะ ลงตัว อร่อยไหม ร้านลับในตำนาน แหนมเราชอบเปรี้ยวๆ แต่วันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่แค่นั้นเอง นอกนั้น perfect <laughs> มันต้องจำนะ ปลาดุกก็กินได้ทั้งตัวนะ หัวก็กินได้ <laughs> เคี้ยวให้ละเอียดหน่อยแล้วกัน <laughs> สงสัยป้าโกรธใครหรือเปล่าไม่รู้ ให้ข้าวเหนียวมาซะ <laughs> เยอะมากอ่ะ ให้โหดเหมือนโกรธใคร <laughs> ลูกค้าประจำเนาะ เคยให้เยอะ ป้าบอกแหนมเหนิมไม่ต้องกินหรอกลูกกินข้าวข้าวเหนียวก็พอแล้ว ใช้มือก็จะอุ่นใจนิดนึงนะ อร่อยแน่นอน ชอบที่ร้านนี้เขาทำกึ๋น ชิ้นไม่ใหญ่มากแล้วก็แห้ง ขออนุญาตนะ อืม ถึงรสลงตัว อร่อยสุดๆ มีคนหนึ่งอิ่มไปแล้ว แต่เรายังไม่อิ่ม <laughs> ข้าวเหนียวยังไม่หมด <laughs> หมอบอกอย่ากินเยอะนะข้าวเหนียวมันมีน้ำตาลเยอะ โอ้โห อย่างนี้คนอีสานก็เป็นเบาหวานกันทั้งทั้งภาคเลยเนาะ นี่ไม่กลัวอยู่แล้วเบาหวาน เพราะว่าเป็นอยู่แล้ว <laughs> เป็นก็กินยารักษาเนาะ อย่าทิ้ง ทิ้งยาไม่ได้ คนเรามันหนีโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้หรอก เป็นก็รักษา อยู่กับมัน ทำความคุ้นเคยกับมัน แล้วชีวิตจะมีความสุข <laughs> ปิดท้าย อืม อืม กินข้าวกินยังไงให้อร่อย อืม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  ดูดเข้าไป อร่อยฟินสุดๆรักทุกคนนะ